สิเคลื่อนย้ายคำว่าเคลื่อนย้ายก็ยังบ่รู้ว่า สิได้เล่นบ่ได้เล่น จักด้วยที่กระตั้งยังบ่ได้สถานที่ก็ อ่าหญ้าของมหาลัยเพิ่นเนาะพี่น้อง ยังบ่รู้ว่า สิตั้งได้ส่ำใดแต่กำลังสิเคลื่อนย้ายไปสถานที่จริง ครับนี่ก็คือขบวนรถ ขบวนรถครับ สีสีนำผ้า สีนำผ้าน้อง กำลังทยอยขนของขึ้นรถครับ ของจะสิเบิดรถว่าเบิดรถพี่น้องเอ้ย ของกระหลายโพดพ้นกระหลาย จักเสริมเล่นใส่ใจลูกน้องสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ น้องอยู่ทางไหนเนี่ยฝนตกเนี่ยพ่อน้องกรุงเทพกรุงไทยอุดรสกล โคราชระยองชลบุรี ตราดจันทร์ ลพบุรีนครสวรรค์ เชียงใหม่ลำปางพะเยา และพี่น้องภาคใต้ทุกภูทุกบ้านฝนตกบ่ครับทางคน แต่อยู่นี่ตก ครับตอนนี้ก็กำลังสิ ทยอยขนของกันขึ้นรถ เล็กน้อยก็สู้
เขาแบ่งใส่รถแบบพ่อตู่รถจอ
รถจอก็ได้
ก็รถพ่อตู่ว่างพ่อรถจอเอาสามไปใส่แล้ว ปกติรถพ่อตู่ของเราใส่สาม
ฉากเขาไปใส่รถจอไปเลยบ่อ๋ออ๋อ โอ้ยผู้ใดมาเฮ็ดป้ายสองเท่านี่เนาะบัดนี้ ร้านได้ท้ายดูเม็ดหนาเหี่ยวแต่สองเท่านี่เออ สองเท่านี้มันหนาเหี่ยวคักแท้ วันนี้พ่อสิ คือเขาไปสั่งของสั่งลังซื้อลังมาใส่ฝนให้ เด็กหน่อยก่อน เพราะว่า ลังบ่พ่อใส่ของ ลังบ่พ่อใส่ของกันฝน เลยเขาไปสั่งบริษัทเขาเจ้า ไม่ เขาเจ้าบ่มีว่างขายอะพี่น้องเขาเจ้าต้องต้องสั่งบริษัท เขาถึงจะผลิตมาให้ แม่บ้านเมื่อย แม่บ้านเมื่อยแล้วบัด อ่าสวัสดีครับ
แห่งขัน
ฮะ
ลำมัน
มันแห้งเอา
เอาไม้จิ้มมาติดเลย
ห่วย
กำลังติดติดเครื่อง
อยู่เพื่อไปซื้อมาเติมตี
เนี่ย เขาเปียไม่พอเปียแล้วที่เขามาหรอกผักก็มี
เขามีถังซัมบอ รถปิกอัพเขาจะใส่เอาปิกอัพเขาไปซื้อเอาก็ได้ต้อง เขาจะมีถังอะใส่นั่นถังแดงใส่ยังไงนะ โยง ถังแดงเขาใส่ยังไงนะถังน้ำมันบ่ ปิกอัพเขานี่ไปซื้อ ถังตอนเขาใส่มาเติมอยู่นี่มีบ่
ต้องดูเอารถคันไหนคันหนึ่ง เอาจากถังหนึ่ง ไป จะบอกคุณ
กระบะมีบ่พวกนี้กระบะมีบ่ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศตอนเช้าความวุ่นวายของการออกงานใหม่ ครับการออกงานใหม่สิวุ่นวายจักหน่อย แต่ยังบ่ในลงโตเด้อพี่น้องอีหยังก็ได้ว่าจะเป็นโชว์ว่าจะเป็นไอ้ ชุด เขาก็เฮ็ดไป เพราะว่า ก็เห็นด้วยความจุดบกพร่องของเจ้าของก็เห็นด้วยก็เห็นตรงกันกับพี่น้องอยู่ครับก็สิแก้ไขไปเรื่อยๆเด้อ ครับ แก้ไขไปเรื่อยๆ ชุดหกสิบปีนี่ก็ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องแต่ว่าเมื่อใส่ ใส่โชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนไปซื่อๆว่าพอดีครู่เพิ่นอยู่นำก็เลยอยากให้อยากให้โชว์มันแบบว่าถ้าเกิดเมื่อใดครู่บ่ไป มันสิ มันสิมันสิแก้ไขยากเมื่อใดครู่บ่ไปพอดีครู่อยู่นำมือเปิดวง เพราะว่ามันเป็นหกสิบปีอ่ะเป็นเป็นของผลงานของครู่ ครู่ตอง ครู่ตอง ครับเพลงหกสิบปีเพลงเปิดเป็นผลงานของครู่ตอง ครับพอดีครู่เพิ่นมาซอย ออกงานเพิ่นก็สิบ่ได้ไปนำกันเลย อ่าให้เพิ่นก็เลยเรียนในเรียนให้ฮู้ว่าจุดบกพร่องสิได้ปรับได้แก้หม่องใด ฮะ มีถังแม่น้ำมันบ่
โซล่าโซล่าเราซื้อมาเติมเครื่องปั่น
เบิ่งดีๆแม่นบ่
โซล่า
เออกับโซล่าก็ไปเติมเลย พอเติมไปแล้วได้ไปล้างเครื่องไหมว่าแม่นเด้ <laughs> ครับชุดก็ยังผสมบูรณ์กำลังกำลังแกะกำลังปรับปรับชุดให้มันสมบูรณ์อยู่ครับ กำลังปรับชุดให้มันสมบูรณ์อยู่ แต่ก็หลายๆชุดครับตั้งชุดแห่นาคโขดนี่ครับ ยังไม่ได้สมบูรณ์ แห่นาคโขดมันต้องสมบูรณ์ก็นั่นแต่ว่ากับเมื่อนั้นก็ด้วย ด้วยความ <laughs> ด้วยความว่าอยากโชว์ อ่ามีชุดใดก็หยิบมาใส่ก็ลูกสนอกมีชุดใดก็หยิบมาใส่พี่น้องได้บอลก้อนสนอก เลยยังพอได้เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใด สำหรับนักร้อง กะยังบ่ทันได้ลงโต เพราะว่ากะเอากะ คือ ป่านี่แหละก็คือล่อล่อฟังคำ ความเห็นจากพี่อยากน้องน้ำคือตามว่าถ้าเราเห็นบ่เห็นแต่ว่าบางครั้งเขาก็อยากให้เออความคิดตรงกันกับคนดูประมาณนั้นว่าเออเพลงนี้ สมควรที่โชว์ผู้ใดเพลงนี้นักร้องหลายโพด เออตัดผู้นั้นผู้นี้ออก เออเพลงนี้ว่าเหมาะสมกับคนนี้ประมาณนี้นะพี่น้อง อ่าเฮ็ด แต่ผมก็ว่าคือ ให้มันถึงใจหลายที่สุดพูนละนะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดี รถมาบ้านเนี่ยเบิดขับรถบ้านเหลือคันหนึ่งสองพันแล้ว รถทุกคันตอนนี้ทำสีใหม่หมดนะครับ รถบัสทุกคันเนี่ยสีใหม่เบิดเลยปีนี้ ครับห้องไม่เอี่ยมเบิดทุกคัน ไม่เอี่ยมเบิดทุกคัน หนึ่งสองสามสี่รถบัสหาคัน ครับที่แรกว่าสิติดแอร์ให้ลูกๆที่แรกว่าสิติดแอร์ให้ลูกๆเลยไปปรึกษากับทางขนส่ง ขนส่งว่าบ่ได้ถ้าถ้าจะแอร์ ถ้าจะติดแอร์ก็ต้องทำ ทำเฟรมรถใหม่คล้ายๆรถอ่า ทั่วเลยพี่น้องต้องทำเฟรมรถทั่วเฟรมรถทั่วเดินระบบรถทั่วไหม ถ้าเราสิมาติดแอร์บ้านทั้งรถ แอร์บ้านทั้งรถเพิ่นว่ามันผิดกฎหมายเพิ่นผิดพรบอย่างเนี้ยบุ ก็เลยก็เลยเอากระชันกะใส่พัดลมไปก่อน แต่ว่าไปหอกะจังหาไฟ ให้ลูกให้เต้าได้สตาร์ท ก็ใส่พัดลมไปก่อน เอาพี่น้องวันนี้พ่อ สิเดินทางได้บัด สิเดินทางไป ไปซื้อของ มาพูดอะไรไปก็พ่อคุยกันไปก็พ่อก็ไปเด้อ ว่าเดี๋ยวสิบ่ท่านลูกท่านเต้า แต่ลูกเต้าสิออกไปเฮ็ดงานแล้วก็เพิ่งไทย ที บี เอส สิมาสัมภาษณ์พ่อกับ เต้าอีก แต่ที่ ต้องทำเวลามื้อนี้ ครับต้องทำเวลาจักหน่อย ครับตอนนี้ก็ จะไปซื้อของ